สวัสดีครับ FC ค่ะสาวน้อย FC อีหล่าอุ๋งอิ๋ง ข่าวด่วนครับข่าวด่วนครับพี่น้อง <laughs> โอ้ด่วนอีหลีครับมื้อนี้ก็คือด่วนอีหลีครับ มันด่วนอีหลีครับพี่น้อง เกิดขึ้นได้นะครับ พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เกิดอีหยังขึ้นแน่ครับพี่น้อง มื้อนี้ผมก็บ่น่าเชื่อเนาะผมไปเบิ่งเห็นคลิปจ้าเอคลิปเอของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ พี่น้อง ผมเบิ่งเห็นก็เอ้าคือมีรถหยังอีกเนาะผมเบิ่งตอนแรกผมก็ตกใจว่าเอ้าคือมีรถหยังอีกเนาะคือแปลกๆคือรถคันนี้คือรถเดคล้ายๆรถอันผาดไผซื้อผมก็เห็นผมก็งงผมก็แปลกแล้วเนาะเอ๊ะคือเห็นบอสโจคือเห็นซ้อนุชเนาะผมก็เลยเข้าไปเบิ่งครับพี่น้อง โอ้ยประทับใจหลายครับพี่น้องเอ้ยก็คือซ้อนุชนะครับ พี่น้องซ้อนุชก็คือสั่งรถมาตั้งหลายปีแล้วครับเพิ่งได้ก็คือเอาไว้มาเซอร์ไพรส์บอสโจเนาะบอสโจที่ว่าอยากให้รถระดับแบบนี้เนาะคือบอสโจก็มีแบบว่า เป็นระดับแอบอาเซียแล้วว่าซั่นครับพี่น้องเสี่ยใหญ่แล้วบอสใหญ่แล้วว่าซั่นดอกพี่น้องเพราะหยังเพราะมีหมอลำทั้งสองวงสิรถแห่ทั้งสองคันสิแล้วลูกน้องอีกตั้ง500 600คนจังซี่เนาะพี่น้องมันก็ต้องเอาให้มันสมราคาสมจะเป็นหัวหน้าวงสิเนาะครับพี่น้องซ้อนุชก็เลยจัดเลยครับรถอันผาดคันหนึ่งครับ โอ้ยพี่น้อง มันคือมันดีใจนำหลายครับ ดีใจ ดีใจที่ซ้อนุชนี่หามาให้ไอ้บอสโจ หาแบบรถแบบนี้แหละครับ ที่ผมก็อยากให้บอสโจมีนะครับ คือแบบนี้แหละครับ อันผาดเนี่ยครับ แล้วก็ระบบก็ไฟฟ้านำครับพี่น้อง ระบบนี้รถไฟฟ้านำมันก็ซอยประหยัดเรื่องค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันจังซี่นะครับ มันก็ประหยัดอยู่ครับพี่น้อง แต่ก็อาจสิมีแบตเตอรี่อาจสิใช้เวลาสัก 3-4 ปี อาจสิเสื่อมแน่สิอันนี้ก็ต้องเปลี่ยนเนาะคนรวยบ่ต้องซีเรียสนี่แหละครับ ผมประทับใจนำหลายกับซ้อนุชที่เฮ็ดเซอร์ไพรส์บอสโจเนาะแบบบ่น่าเชื่อว่ามันสิเกิดขึ้นมาเร็วขนาดนี้ทั้งๆที่บอสโจก็ไปเพิ่งไปไหว้หลวงปู่ศิลามาแล้วก็ไปขอพรขอหยังหลวงปู่ศิลามาแต่บ่เคยเชื่อว่ามื้อนี้มันสิเกิดขึ้นเรื่องแบบบ่คาดคิดว่าสิปลุกบอสโจตื่นแต่เช้า แล้วก็พอตื่นมาแล้วก็มาทำนองว่าชวนไปหากินข้าวเบิ่งสิครับพี่น้องชวนไปกินข้าวไปกินข้าวเป็นหมู่แน่แต่เช้าจังซี่ก็บอสโจก็บ่ขัดนะครับ พี่น้องก็ตื่นอาบน้ำอาบท่าแล้วก็งวดนี้ก็ไอ้นิกกี้ก็ขึ้นไปตามเนาะขึ้นไปตามลงมาเปิดลงมาเนี่ยเบิ่งท่าทางแล้วหงุดหงิดแน่น้อยๆครับพี่น้องเบิ่งท่าทางแล้วก็หงุดหงิดแน่น้อยๆแต่ก็บ่ซีเรียสครับคือแบบว่าอาจสิง่วงๆแน่น้อยนึงอ่ะแต่ก็บ่ซีเรียสครับพี่น้องก็คือบอสโจก็ได้ ลงมาก็จ้าเอรถตู้เบ้อเร่ออยู่ข้างหน้า อ้าว มีโบนำงวดนี้ อ้าว งงเลยครับ พอเห็นโบเห็นหยังแล้วก็เอาแล้ว งวดนี้ต้องมีแท้ๆ รถหยังน้อ บอสโจก็ต้องลุ้นอยู่แล้วครับพี่น้องแล้ว แต่บ่เท่าใดครับ ซ้อนุชก็สั่งเปิดแค่นั้นล่ะ โอ้ย เจอรถอัลพาร์ด ผมเชื่อว่าบอสโจนี่ดีใจแฮง ดีใจสุดๆ ผมว่าบอสโจถึงกันดีมดีขึ้นกับแบบเฮ็ดงานมาเมื่อยๆ นี่ ที่ว่าเฮ็ดงานมานี่หายเมื่อยแล้วครับพี่น้อง เพราะหยัง เพราะว่าบ่คิดว่าซ้อนุชนี่สิซื้อรถแบบอัลพาร์ดราคาเนี่ย อย่างน้อยก็ 4 ล้านกว่า 5 ล้านครับพี่น้อง ราคาตัวนี้ประมาณ 4 ล้านหรือ 5 ล้านกว่านะครับ ประมาณนี้นะครับ เบิ่งแล้ว โอ้ย ภูมิใจครับพี่น้อง ภูมิใจกันนี่ล่ะ บอสโจก็ได้เบิ่ง โอ้ย เบิ่งบอสโจก็ไปลูบเนาะ มันงามอีหลีเด้ครับ รถรุ่นนี้งามอีหลี ผมไปเห็นแล้ว ผมเคยเห็นแล้ว รุ่นแบบ ผมเคยขับก็ขับรุ่นเก่ากว่านี้แน่ครับพี่น้อง รุ่นเก่านี่ ผมเคยขับนะครับพี่น้อง พวกราคาแพงๆ เนี่ยเคยขับ แต่บ่ได้เป็นของเจ้าของดอก นี่แหละครับพี่น้อง แล้วก็บอสโจก็ โอ้ย ลูบไปลูบมาเนาะ <laughs> แล้วไปเบิ่งเบาะพี่น้อง เบาะ โอ้ย นวดได้ครับพี่น้อง มีระบบกดนวดอัตโนมัติ โอ้ย รับรองว่านั่งไปกับรถเนี่ยนวดไปตลอด นวดไปตลอดเลยล่ะครับพี่น้อง นั่นล่ะสิได้แบบบอสโจบ่เหนื่อยแท้วันนี้ มีคนมีนวดให้พร้อมเลย นี่แหละครับ ความสุขของบอสโจ ต่อไปก็ซ้อนุชก็ตั้งใจให้บอสโจได้มีความสุข ได้ใช้รถที่ว่าเจ้าของเฮ็ดงานมาหนักจั่งซี้เนาะ แล้วก็ได้เฮ็ดงานหนักมาก็ได้ใช้รถแบบราคาแพงๆ สิ แล้วก็ราคาหรูๆ แน่คือเขาจั่งซี้เนาะ บ่ต้องเอาแบบไอ้อีกราคาหนึ่งแล้วก็ไอ้อันนั้นถามว่าแพงบ่ แพงครับ แต่มันเบิ่งแล้วบ่ค่อยหรู แล้วอัลพาร์ดนี่แหละครับหรูสุดครับ รถอัลพาร์ดเนี่ยหรูสุดเลยครับ หรูกว่ายี่ห้ออื่น ก็คือที่ผมเคยขับมาคืออัลพาร์ดเนี่ยหรูสุด และเรื่องการขับการหยังเนี่ย สุดยอดครับพี่น้อง แฮ่งรุ่นใหม่นะ แฮ่งเฮ็ดใหม่ แฮ่งพัฒนาใหม่ โอ้ ดีคักครับพี่น้อง พี่น้อง นี่ล่ะ ก็คือภูมิใจเนาะ ดีใจเนาะ จักสิเว้าอิหยัง เกิดเว้าหยังแน่ โอ้ย เดี๋ยว <laughs> แล้วอีหล่าอุ๋งอิ๋งมาเห็น อีหล่าอุ๋งอิ๋งต้องขึ้นไปนั่งแท้มื้อนี้ อีหล่าอุ๋งอิ๋งว่าก็ถึงขึ้นไปนั่งได้ในรถนี่ เบิด อีหล่าก็คิดอยากได้คือกันล่ะครับพี่น้อง สักมื้ออีหล่าต้องเอา ผมเชื่อโลดว่าสักมื้ออีหล่าต้องเอา อีหล่าต้องมีอยู่แล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับพี่น้อง เห็นหยังบ่ครับ โอ้ย ฮู้บ่ครับพี่น้อง ผมบ่ได้ว่าคิดไว้ก่อนนะครับ คือผมเนี่ย คนติดตามผมเนี่ย มื้อเช้านี่ มื้อว่าเมื่อคืนนี่ 6,500 50 คน ผมเลยคิดว่าคันคนติดตามผมถึงตอนเช้าเนี่ย คันติดตามแค่นี้บ่ได้เพิ่ม ก็แปลว่าผมสิซื้อตัวนี้ว่าซั่น แต่มื้อเช้าผมเบิ่งเนี่ย มันลดเหลือ 6,549 คน ผมงงครับ กลายมาว่ามันตรงกับทะเบียนรถบอสโจ โตท้ายนะครับ 545 เอ้ย แม่นบ่ เอ้ย บ่แม่น บ่แม่น 594 595 เออ 595 เอ้ย ผมเบิ่งผิดบ่วะ มันห้าหยัง 595 บ่ครับ แม่นบ่ครับ เออ 595 ล่ะ แม่นบ่ 4595 แม่นบ่ครับพี่น้อง ไผฮู้ตอบแหน่เด้อครับ ผมว่า ผมลืมเลยเนี่ย แม่นบ่ 4595 น่าสิแม่นครับ หรือว่า 45 บ่แม่น 4545 4595 นั่นแหละครับพี่น้อง แม่นแล้วล่ะครับ น่าสิ 4595 เลขงามครับ งามครับพี่น้อง เอ๊ะ 9 หรือ 4 พี่น้อง ผมก็ลืมไปเบิ่งอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ผมก็จังใดก็ไผฮู้ก็บอกมาแหน่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิอัดแล้ว อันนี้ผมอัดนะ เดี๋ยวผมสิอัดแล้ว ผมสิเอาลงให้เบิ่งอยู่ครับพี่น้อง อัดแล้วผมสิให้ลง เอาลงให้เบิ่งอยู่ ตอนนี้ผมยังอัดเสียงอยู่ ก็เลยบ่สามารถที่จะกลับไปเบิ่งได้ แต่ลืม แต่ฮู้แต่ว่า 4595 ติครับพี่น้อง แม่นบ่ครับพี่น้อง เดี๋ยวจังใดผมสิเอาลงมาใหม่เด้อครับพี่น้องนะ เดี๋ยวผมอัดเรียบร้อยแล้ว ผมก็สิลงมาใหม่ จังใดก็ติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องแท็กซี่หลงทางชาแนล หรือแท็กซี่ช่องใหม่ แท็กซี่หลงทางช่องใหม่นำเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ขอให้โชคให้หมานนำกันเด้อครับพี่น้อง แต่เดี๋ยวสิติดให้เบิ่งครับพี่น้อง มื้อนี้สวัสดีครับ